ครับ สวัสดีครับ ผมวิสูตร สวนไผ่ เป็นที่ปรึกษาของกลุ่มบ้านสวนภูสกล ผู้ปลูกและแปรรูปผลิตภัณฑ์จากหม่อน มีทั้งน้ำ มีทั้งแยม แล้วก็ชาใบหม่อน ชื่อผลิตภัณฑ์จะเป็นเครื่องดื่ม ประเภทเครื่องดื่มจากมันเบอรี่ ซึ่งมีหลายชนิดทั้งน้ำ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่งไม่มีน้ำตาล เป็นน้ำสกัดจากหม่อนล้วนๆ น้ำเข้มข้น แล้วก็น้ำพร้อมดื่ม แล้วก็ผลิตเนื้อจากเนื้อหม่อนเป็นแยม แล้วก็หม่อนอบ แรงบันดาลใจครั้งแรกก็คือ อาชีพปัจจุบันเป็นข้าราชการครู ให้นักเรียนปลูกหม่อนเพื่อเลี้ยงไหม เพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้ ต่อมาเราทราบว่าหม่อนนอกจากจะเลี้ยงไหมยังมี สรรพคุณที่เราจะสามารถเอาไปทำชาเป็นเครื่องชงดื่มได้ แล้วก็ยังมีหม่อนอีกตัวหนึ่ง ซึ่งให้ให้ผลสามารถที่จะนำมาแปรรูปเป็น ผลิตภัณฑ์ประเภทน้ำหรือเครื่องดื่มได้ เราก็เลย ให้นักเรียนนั้นได้ศึกษาแล้วก็ทำโครงงาน ก็ออกมาสู่ พัฒนาการตัวนี้ก็คือ ขยายเข้าสู่ชุมชน ให้ชุมชนมีส่วนร่วมในการปลูก เพื่อให้ชุมชนมีรายได้ในการประกอบอาชีพอีกส่วนหนึ่งครับ เริ่มแรกก็ทดสอบจากกลุ่มผู้บริโภคในโรงเรียนก่อน ก็จะมีนักเรียนแล้วก็ครูสามารถนำไปดื่ม แล้วก็เอาไปสู่ญาติพี่น้อง แล้วก็ขยายสู่ชุมชน แล้ว ความโชคดีของโรงเรียนก็คือตั้งอยู่ในชุมชนที่มีตลาดสินค้าการเกษตร เราก็สามารถที่จะเอาผลิตภัณฑ์ของเราไปวางจำหน่ายที่ตลาดสินค้าการเกษตรก่อน แล้วจึงขยายในวงกว้างออกไปครับ ของเราเน้นไป ผู้บริโภคทุกกลุ่ม ซึ่งสามารถทานได้ทั้งดับกระหายเพื่อสุขภาพเพื่อเป็นยาระบาย เช่นกลุ่มผู้บริโภคที่เป็นผู้ป่วย คุณหมอก็จะสั่งสินค้าของเราไปให้ผู้ป่วยที่เป็นโรคเบาหวาน ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์จากหม่อน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่งไม่มีน้ำตาล ก็สามารถให้ผู้ผู้ป่วยทานได้ กลุ่มวัยรุ่นหรือกลุ่มผู้ทำงานก็ เลือกทานตามที่ต้องการ เพราะเรามีผลิตภัณฑ์หลายประเภท ให้สามารถเลือกทานได้ แล้วก็ มีสารสีม่วง ซึ่งเป็นสารต้านอนุมูลอิสระ สามารถที่จะให้ร่างกายนั้นแข็งแรง เป็นยาระบายได้ หากเราทานดับกระหายก็ดื่มได้ทั่วไป ถ้าจะให้เป็นยาระบายก็ทานเช้าหรือเย็นช่วงท้องว่างก็ได้ ก็จะช่วยระบายได้ดีครับ ตลาดออนไลน์ที่ที่ทางกลุ่มบ้านสวนทำตอนนี้ก็จะมีในกลุ่ม Facebook ที่เข้ามาก็คือ Facebook บ้านสวนภูสกล ดอท คอม นะครับ สามารถเข้าไป ชมแล้วก็เลือกซื้อสินค้าสั่งสินค้าจากเราได้ก็ส่งให้ทั่วประเทศครับ ตัวเดิมจุดเด่นก็คือผู้บริโภค สามารถ ทานได้มีความรู้สึกว่าเออเป็นขวดแก้วนะปลอดภัย แต่พอ การเคลื่อนย้ายการขนส่งจะมีปัญหาตรงที่น้ำหนัก เพราะการขนส่งเขาจะคิดตามน้ำหนัก ยิ่งหนักก็ยิ่งราคาสูง เพราะนั้นเราจึง คิดค้นแล้วก็หารูปแบบว่าทำยังไงผู้บริโภคที่อยู่ไกลถึงจะได้ทานของที่มีคุณค่าแล้วก็สามารถซื้อได้ในราคาเดียวกับผู้ที่บริโภคอยู่ในพื้นที่เราก็เลยหันมาผลิตภัณฑ์ในรูปของเป็นขวดเพชรซึ่งก็บรรจุร้อนสามารถทำพาสเจอไรซ์หรือ sterilize ได้ผลิตภัณฑ์จากมันเบอรี่หรือหม่อนนะครับเป็นผลิตภัณฑ์เพื่อคนรักสุขภาพจริงๆทานแล้ว สามารถทำให้สุขภาพเราดีเช่นกลุ่มสตรีผู้ สูงวัยหรือกลุ่มสตรีหลังคลอดสามารถทานได้เพราะบำรุงเลือดเป็นยาระบาย แล้วก็ผู้ป่วยที่อยู่ในกลุ่ม เป็นเบาหวานก็สามารถที่จะทานได้เพราะเรามีผลิตภัณฑ์ที่ที่ให้เลือกซื้อทั้งมีน้ำตาลและไม่มีน้ำตาลแล้วก็อนาคต ก็อยากจะเชิญชวนให้มาลองชิมสินค้าตัวนี้ซึ่งเป็นผลผลิตจากกลุ่มชุมชนเพื่อสร้างรายได้ให้เข้ากับชุมชนสามารถที่จะเลือกซื้อได้ทางที่ร้านหรือสั่งซื้อผ่านระบบออนไลน์ได้ครับผม